สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับคลิปนี้มา ฟันธงใส่สกอร์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ 29 เข้าไปแล้วนะครับแม้ว่าหลายๆทีมจะยังแข่งไม่ครบ 29 นัดก็ตามนะครับ คืนวันเสาร์เนี่ยมี 3 คู่นะครับตั้งแต่หัวค่ำไปถึงคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะไปวันอาทิตย์พรุ่งนี้ซะเยอะแล้วก็ Monday Night อีก 1 คู่นะครับเป็นจ่าฝูงจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมที่เคยทำแสบมาแล้วเพราะนั้นไปฟันธงใส่สกอร์แบบทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลโดยแอดมินพ่ออุ้มนะครับว่า จะให้สกอร์ในแต่ละคู่แต่ละสนามเนี่ยเป็นอย่างไรจะถูกใจแฟนๆลูกหนังทีมเชียร์ของพวกท่านหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ผม ฟันธงเอามันอย่างเดียวนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยแล้วกันนะครับไปจวดกันเลยครับคู่แรก 1 ทุ่มครึ่ง 19:30 น.บ้านเราพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับบางท่านหยุดวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกินข้าวนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวร้อนตับแตกก็ตามนะก็จะต้องมาเชียร์ทีมรักตัวเองนั่นก็คือลิเวอร์พูลครับจะยกพลบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับแหมเกมแรก มันเป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลทำคะแนน6เรี่ยราดไปนะครับคือนำก่อน 2-0 ที่แอนฟิลด์แต่ว่า มีช่วงท้ายๆครึ่งแรกมาโดนตีไข่แตกแล้วก็ครึ่งหลังก็กลายเป็นฝั่งไบรตันที่ดูดีกว่าแล้วก็ตีเสมอได้แล้วก็แบ่งแต้มกันไป ทั้งที่เล่นที่แอนฟิลด์แท้ๆแหม ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งก่อนแมนซิตี้ประมาณ2วันนะครับ เพราะว่าซิตี้ไปเล่นคืน2 กับ 3 วันอะซิตี้ไปเล่นคืนวันจันทร์เช้ามืดวันอังคารนะครับ ก็ทำให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะ ลดช่องว่างนะครับจาก6แต้มเหลือ3แต้มมันก็มีสูงและต้องทำให้ได้ด้วยนะครับผมบอกแล้วว่าต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็จะต้องแตะเบรกเอาไว้ไม่ใช่เหยียบดังเอียดหรอกแต่แตะเบรกเอาไว้เพราะ ถ้าสมมติลิเวอร์พูลชนะช่องว่างมันจะเหลือ3ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน แต่ถ้าลิเวอร์พูลเสมอนะครับ ช่องว่างมันจะเหลือ5ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน ก็ไม่ดีแต่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ช่องว่างมันก็จะเหลือ6ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันเห็นไหมครับแล้ววันจันทร์ถ้าแมนซิตี้ชนะอีกก็จะถูกทิ้งไปเป็น9แต้ม8แต้ม มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าเราอยากจะไปลุ้นวันจันทร์ว่าให้ซิตี้พลาดคืนนี้ก็ต้อง3แต้มซึ่งผมมองว่า สถานการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับความพร้อมของตัวผู้เล่นเนี่ย JK บอกว่าไม่มีบาดเจ็บเพิ่ม แต่ว่ามีปัญหาเรื่องโควิดยังอยู่กับทีมก็คือสโมสรทุกสโมสรกำลังก็ต้องเจอกับเรื่องของโควิดอะไรมันไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ว่าใครติดก็ต้องกักตัวนะครับจะไม่ได้มาซ้อมรวมกับเพื่อนๆก็แยกต่างหาก แต่ JK ไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใครแต่พูดในภาพรวมว่ามีนักเตะกับสตาฟโค้ชนะครับ ก็ถ้าไปไล่ดูตามภาพการซ้อมนะครับเราก็จะเห็นว่านักเตะที่หายไปก็มีอย่างพวกฟานไดเนี่ยหายไปตั้งแต่วันสองวันก่อนนะครับโกนาเต้เตียโก้คันทาร่า3คนนี้อยู่ในข่าย แล้วถ้า 3 คนนี้โดยเฉพาะฟันไดไม่ได้ลงเนี่ยคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลก็จะกลายเป็นเจลมาติฟกับโจโกเมส และนั่นเนี่ยคือบันเทิงแน่นอนนะครับถ้าเป็นโกเมสกับมาติฟเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลจะเสียวสะท้านทรวงตลอดทั้งเกม นะครับแต่เอาละผมว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับในเมื่อยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดแจ้งว่านักเตะคนไหนติดโควิด ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานตั้งแต่ชนะลีดส์มา6-0ก็ดูไม่ค่อยดีนะครับชนะเวสต์แฮมก็เต็มกลืน แล้วก็แพ้ อินเตอร์คาบ้านมานะครับเกมรุกถึงเวลาที่ต้องรวบรวมกำลังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ทำคะแนนและลดช่องว่างกับแมนซิตี้ผมเชื่อว่าเกมคืนนี้แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากแต่ก็ขออนุญาตฟันธงเข้าข้างทีมตัวเองนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะไบรตัน3-1นะครับหรืออย่างแย่ก็2-1ประมาณนี้ไม่น่าจะแตกต่างไปจากนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นคู่เซนเตอร์ถ้าเป็นฟันได้ลงได้นะครับถ้าฟันได้คู่โกนาเต้หรือคู่มาติฟเนี่ยผมอาจจะฟันธงเป็น 1-0 2-0 ก็ได้นะครับอาจจะเก็บ clean sheet ได้แต่ในเมื่อ ฟันได้ยังลูกผีลูกคนนะครับยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าติดโควิดแล้วพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่าเนี่ยก็ขออนุญาตฟันธงไปที่3-1นะครับส่วนฟิมิโน่ก็พร้อมอยู่แล้วนะหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ อ่ะไปที่คู่4ทุ่มนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเบิร์นลี่นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมหนีตายอย่างแท้จริงนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เพิ่งจะกลับมามีผลงานที่กระเตื้องขึ้นในเกมกลางสัปดาห์นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วชนะใครชนะทีมท้ายตารางด้วยกันนี่แหละชนะนอริชหรือ วัตฟอร์ดนี่แหละนะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ดูดีขึ้นแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับรวมถึงเบิร์นลี่ที่อยู่อันดับ สุดท้ายที่จะตกชั้นนะครับคืออันดับ18เพราะนั้นก็ห้ามหันกันเกมคู่นี้ผมเชื่อว่าน่าจะออกเสมอนะครับฟันธงไปที่ เบรนท์ฟอร์ด1เบิร์นลี่1ครับ ไปที่คู่ดึกครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเที่ยงคืนครึ่งคู่นี้แอดมินว่าจะพากเสียงด้วยนะครับหลังจากพากคู่แรกคือลิเวอร์พูลไบรตันกับลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ยก็ว่าจะพากคู่นี้ด้วยแต่เดี๋ยวขอดูสภาพร่างกายอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าไหวก็เจอกัน2คู่ถ้าไม่ไหวก็เช้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แมนยูกับสเปอร์ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากนะครับสเปอร์เนี่ย เกมกลางสัปดาห์รู้สึกจะชนะมานะครับมี45คะแนนเท่ากับเวสต์แฮม ส่วนแมนยูเนี่ยมี47แต่ว่าแมนยูแข่งมากกว่าสเปอร์อยู่ถึง2นัดด้วยกันเพราะนั้น คืนนี้ถ้าแมนยูยังอยากจะมีหวังนะครับ คือถามว่าเสมอเนี่ยมันพอที่จะเบรกสเปอร์เอาไว้ได้แต่ถ้าเกิดว่าดูจำนวนนัดที่แมนยูแข่งมากกว่าสเปอร์2นัดแล้วที่สำคัญแมนยูเนี่ยอยู่อันดับ5ก็แข่งมากกว่าอาร์เซนอลถึง3นัด แล้วคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอยู่1แต้มเพราะนั้นสิ่งเดียวที่มันจะทำให้แมนยูมีลุ้นในการ ลุ้น top four ได้ก็คือจะต้องชนะสเปอร์ ยังไงดีนะครับ คู่นี้ยังไงดี รักพี่เสียดายน้องนะ แมนยูบทจะดีก็ดี บทจะแย่ก็ไม่เอาอะไรเลย สเปอร์นี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าดีนะครับ ลูกผีลูกคนเหมือนกันครับ คอนเต้มาคุมสเปอร์รอบนี้เนี่ยไม่ได้ดีตลอดต่อเนื่อง บางนัดก็ดีดีไป 2-3 นัดเอามาสะดุดอีกแล้วอย่างเงี้ย คือถือว่าเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมผีเน่ากับโลงผุก็ว่าได้นะครับ เพราะนั้นผมฟันธงไปที่ สกอร์นี้เลยครับ เอามันนะครับ ให้แมนยู 2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2 ครับ ไปที่คืนวันอาทิตย์นะครับ เชลซีเจอกับทีมผลงานยอดเยี่ยมอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ผลงานในลีกถ้าไม่นับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าไม่นับลิเวอร์พูลที่ชนะมา 6-7 นัดรวดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีผลงาน เท่ากับเชลซีและอาร์เซนอลนะครับ ก็คือชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ผลงานเท่ากับเชลซีและอาร์เซนอลนะครับ ในนับเฉพาะ 5 นัดหลังสุด เพราะฉะนั้น <laughs> นี่ถือว่าเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่ผลงาน ดีที่สุดรองจากลิเวอร์พูลในช่วง 5-6 นัดหลังก็ว่าได้นะครับ เชลซีเองแม้ว่าเกมกลางสัปดาห์จะสามารถชนะคู่แข่งมานะครับ 3-1 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ทำให้โอกาสรักษาอันดับ 3 ไว้ก็ แน่นอนแล้วมั่นคงมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เรื่องของเจ้าของสโมสรโดนอายัดทรัพย์ก็ตามนะครับ ก็ยังต้องสู้ต่อไปเพราะว่านักเตะ ก็ยังจะได้รับค่าเหนื่อยเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพด้วยต้องการที่จะมีอะไรมา สร้างขวัญกำลังใจให้กับแฟนฟุตบอลเนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ปีนี้เชลซีอาจจะปล่อยพลังงานบางอย่างจนประสบความสำเร็จในถ้วยใบใหญ่ก็ได้ แม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะดูห่างแล้วก็ตามนะครับ เชื่อว่าเชลซีกับนิวคาสเซิลตอนนี้ผลงานดี แต่ว่าเชลซีเองก็ยังมีช่วงแกว่งๆของหลังบางทีจะเสียประตูง่าย เพราะนั้นผมฟันธงให้เสมอกันนะครับ ผมให้เชลซี 1 นิวคาสเซิล 1 แต่ถ้าจะต้องเลือกทีมชนะก็ยังต้องเป็นฝั่งสิงห์บลูเจ้าบ้านนะครับ น่าจะเบียดเข้าวินได้ แต่สกอร์ไม่ขาดแน่นอนนะครับคู่นี้ 3 ทุ่มวันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่เช่นกันครับ เอเวอร์ตันเจอกับวูฟแฮมตันแม่เอเวอร์ตันตอนนี้ต้องบอกว่าการดิ้นรนหนีตกชั้นของแฟรงค์แลมพาร์ดกับลูกทีมของเขาเนี่ยมาเต็มพิกัด ถ้าพลาดติดต่อกันอีกเนี่ยไม่แน่ใจว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะได้อยู่จนจบฤดูกาลหรือเปล่านะครับ แม้ว่าเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานก็ตาม ผลงานในพรีเมียร์ลีกถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะเพิ่งจะแพ้เหมือนจะเพิ่งชนะไปเกมเดียวที่เหลือคือแพ้หมดเลย แล้วก็ไปชนะเอฟเอคัพอีกหนึ่งนัดเท่านั้นเอง เจอกับวูฟที่ กลางสัปดาห์ดันยิงคู่แข่งถล่มทลายมา ไอ้นี่ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับวูฟเนี่ย เพราะฉะนั้นผมฟันธงแบบ แอบปันใจเชียร์ทีมท็อฟฟี่ครับ ผมให้เอเวอร์ตันจะเบียดชนะวูฟแฮมตัน2-1ครับ 3 ทุ่มวันอาทิตย์อีกครับโอ้มีหลายคู่เลยนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับนอริชนะครับ ลีดส์ ผลงานแย่มากนะครับกลางสัปดาห์ก็เหมือนว่าจะแพ้อีกแล้ว เจอกับนอริชที่ดิ้นรนหนีตายคู่นี้ผมมองว่าออกได้ทุกหน้าเหมือนกันนะครับออกได้ทุกหน้าเหมือนกันดีไม่ดีลีดส์อาจจะแพ้คาบ้านอีกนะเพราะนั้นเท่ากับว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มาคุมทีมเนี่ย เหมือนจะยังไม่ เขาเรียกอะไรคุมทีมมา2นัดก็แพ้2นัด แม้ว่าจะต้องรูปแบบการเล่นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับมาเจอกับนอริชผมว่า อ่ะไหนๆมันก็เจอทีมท้ายตารางนะผมว่ามันน่าจะแบ่งแต้มกันไป ผมให้ลีดส์1นอริช1ครับ แต่ถ้าจะมีทีมชนะได้ ยังแอบปันใจเชียร์ว่าลีดส์อาจจะเบียดเข้าเส้นชัยนะครับคู่นี้แต่ให้ 1-1 ไปก่อน เซาท์แฮมป์ตันวัตฟอร์ดครับ3 ทุ่มวันอาทิตย์ แหมเซาชนะมารัวๆก่อนหน้านั้นแต่2นัดล่าสุดก็แพ้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเพราะนั้นก็มองยากเหมือนกันคู่นี้วัตฟอร์ดเองก็เริ่มออกทะเล เอายังไงดีครับ ถือหางเจ้าบ้านครับเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะยังมีดีมากกว่าฟันธงไปที่ เซาท์แฮมป์ตัน 3 วัตฟอร์ด 2 ครับคู่นี้ผมฟันธงสกอร์สูงเลย นะครับ เวสต์แฮมกับแอสตันวิลล่า3 ทุ่มวันเสาร์ขออภัยครับ3 ทุ่มวันอาทิตย์คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่า เหมือนกับมันจะสู้กันได้ดีแหละเพราะว่าแอสตันวิลล่าของเจอราร์ดเนี่ยระยะหลังผลงานดีขึ้นนะครับชนะติดต่อกันมา3เกมขึ้นมาอยู่อันดับ9ของตารางนะครับไม่ธรรมดาทีเดียวมี36คะแนน ส่วนเวสต์แฮมอยู่ top 4มาพักหนึ่งตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ6มี45ถ้ายังหวังที่จะลุ้น top 4ก็ต้องตบวิลล่าให้ได้สถานเดียว แต่ผมว่าไม่ง่ายครับดีไม่ดีอาจจะแพ้คาบ้านด้วยเพราะนั้นฟันธงแบบ เชียร์วิลล่าเต็มที่เลยครับคู่นี้ นะครับผมให้เวสต์แฮม กับวิลล่า เสมอกัน <laughs> เอ๊ะมันเชียร์ยังไงคืออย่างนี้ คือใจผมว่าผมอยากให้วิลล่าชนะแต่ว่าเราดูโมเมนตัมดูเกรดบอลระดับกลางๆตารางเนี่ยนะครับบางทีมันชนะมา 3-4 นัดรวดเนี่ย มันจะต้องมีโอกาสที่จะสะดุดเสมอกันเพราะนั้นคู่นี้ผมให้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สกอร์น่าจะสูงนะครับผมให้เวสต์แฮม2 <coughs> แอสตันวิลล่า2ครับ ไปที่คู่สุดท้ายวันอาทิตย์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งอาร์เซนอลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ อยู่อาร์เซนอลแน่นอนครับสกอร์ จะเบียดหรือจะห่างนั้นก็อยู่ที่ จังหวะจากโคนในระหว่างเกมเพราะว่า1เลสเตอร์ไปเหนื่อยในเกมยุโรปมาชนะคู่แข่งมาด้วยนะครับแล้วเชื่อว่า เลสเตอร์อาจจะต้องไปมุ่งสมาธิกับเกมสโมสรยุโรปให้มากขึ้นเพราะว่า ในลีกก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอะไรมากค่อยๆเล่นให้ดีที่สุดไปนะครับเวลาจัดทัพเวลาที่จะไปเน้นกันเนี่ยคงจะต้องไปเน้นในเกมยุโรปมากกว่าเพราะนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสดีของอาร์เซนอลนะครับผมให้อาร์เซนอล น่าจะชนะเลสเตอร์ได้ด้วยสกอร์3-1นะครับฟันธงสกอร์นี้เลยนะครับไปคู่สุดท้ายครับ Monday Night ระหว่าง ไม่ใช่ Monday คือคืน Monday Night นั่นแหละนะครับ คืน Monday Night เช้ามืดวันอังคารนะครับ ก็คือเข้าเช้าวันอังคารที่ 15 ตี 3นะครับคริสตัลพาเลซจะเปิดเซลเฮิร์สพาร์คเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูง ทั้งสองทีมผลงาน แน่นอนครับแมนซิตี้แม้มี แพ้คาบ้านให้กับสเปอร์ไปเมื่อ 3 นัดที่แล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งนะครับ ชนะรัวๆมาเกมกลางสัปดาห์กับลิสบอนก็เสมอ 0-0 เนี่ยเป็นเพราะว่าเกมนัดแรกตุนสกอร์มาแล้ว 5 ลูกก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไร ส่วน คริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นทีมที่เดาใจยากมากนะครับ เดี๋ยวชนะ เดี๋ยวเสมอ เดี๋ยวแพ้ มีสลับมีคละกันไปอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ เสมอน่าจะเสมอเยอะที่สุดในลีกนะครับ นะเสมอ 12 นัดเท่ากับอีกหลาย ๆ ทีม เพราะฉะนั้น ถ้าพาเลสชนะได้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกในช่วง 5-6 นัดหลังที่ลูกทีมของแพทริกเวล่าชนะ 2 นัดรวดในลีกนะครับ คือก่อนหน้านั้นมันจะมีชนะเสมอ ชนะแพ้เสมออะไรเงี้ยมันจะคละๆกันไป ดังนั้นเกมคู่นี้ผมว่าอาจจะออกเสมอนะครับ นะถ้าดูสถิติอาจจะออกเสมอ หรืออาจจะเป็นแมนซิตี้บุกไปชนะ <laughs> นะครับ ดูจากสถิติของคริสตัลพาเลซแล้วเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมอยู่หนึ่งเรื่องทิ้งท้ายไว้ก็คือ คริสตัลพาเลซเป็นหนึ่งใน 3 ทีมนะครับ นอกจากสเปอร์ นอกจากเซาท์แฮมป์ตัน นอกจากลิเวอร์พูลก็มีทางด้านของคริสตัลพาเลซนี่แหละครับ ที่สามารถแบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเสมอหรือชนะซิตี้มาก็ตาม เพราะนั้นนี่คือทีมที่เคยบุกไปชนะที่เอติฮัดสเตเดียมมาแล้ว 2-0 ด้วย แล้วก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีขึ้นกว่าต้นฤดูกาลด้วย เพราะนั้นก็มีโอกาสที่ คริสตัลพาเลซจะแบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้จะเสมอหรือจะชนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ ทางด้านของ แมนซิตี้เองนะครับ ผลงานยังแข็งแกร่ง ผมก็ต้องฟันธงตามหน้าเสือนะครับ ผมก็คิดว่าซิตี้น่าจะบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ แต่ในใจผมเพื่อนๆคงรู้ใช่ไหมครับว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับ แต่เราจะไม่ฟันธงมั่วซั่วจนเกินไปนะ ฟันธงเอามันแต่ก็ไม่มั่วซั่วจนเกินไปนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยทั้งทางแฟนเพจ Facebook และทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life ครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนในช่วงคืนนี้นะครับ คู่แรกไบรตันกับลิเวอร์พูลทุ่มครึ่ง แล้วก็ถ้าร่างกายแอดมินไหวก็เที่ยงคืนครึ่งเจอกันอีกทีนะครับ ปีศาจแดงเจอกับไก่เดือยทองกุ๊กกุ๊กน้องไก่นะครับ สวัสดีครับ